ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า จงมีสติ เพราะเมื่อมีสติเธอจะรักษาจิตได้ ไม่มีสติเธอจะรักษาจิตไม่ได้ เมื่อจิตรักษาได้จิตจะมั่นคง เมื่อจิตมั่นคง จิตจะเป็นตัวของตัวเองคำว่าจิตตั้งมั่นจะกลายเป็นจิตที่เป็นกลาง จิตที่เป็นกลางจะไม่วิ่งตามความคิด จิตใดไม่วิ่งตามความคิด ไม่หลงในอารมณ์ จิตใดไม่หลงในอารมณ์ จิตนั้นคือการปล่อยวางและสภาวะธรรมจะเกิดครับ โอ้โห มันมีขั้นตอนนะเนี่ย นี่คือธรรมะชั้นสูงที่พูดด้วยภาษาง่ายๆ บันทึกทันไหม จงมีสติเพื่อรักษาจิต จิตที่รักษาได้ใจจะมั่นคง จิตใจมั่นคง จิตจะเป็นตัวของตัวเอง จิตใดเป็นตัวของตัวเอง จิตนั้นจะตั้งมั่น จิตใดตั้งมั่น จิตนั้นจะเป็นกลาง จิตใดจะเป็นกลาง จิตจะไม่วิ่งตามความคิด จิตใดไม่วิ่งตามความคิด จิตจะไม่หลงไปกับอารมณ์ จิตใดไม่หลงกับอารมณ์ จิตนั้นจะรู้จักปล่อยวางครับ และจิตนั้นจะเข้าถึงที่สุดแห่งธรรม บันทึกท่อนนี้ไว้เลยนะ สุดยอดพระอภิธรรมปิฎก